พื้นเขอะๆแบบนี้ขี้ตะไคร่น้ำเยอะๆแบบนี้จะทำยังไงดีคะถ้าเราไม่มีน้ำยาที่จะมาขัดและผงซักฟอกที่จะมาขัด สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะพื้นที่เขอะๆแล้วก็ขี้ตะไคร่น้ำเยอะๆแบบนี้แต่เราไม่มีน้ำยาขัดห้องน้ำหรือว่าผงซักฟอกที่จะนำมาขัดนะคะเวลาฉุกเฉินเราอยากจะใช้อยากจะทำเลยเราจะใช้อะไรทำวันนี้ยายแมวมีเคล็ดลับมาบอกกับเพื่อนๆและมีวิธีมาบอกนะคะถ้าเราไม่มีสองสิ่งนั้นเราใช้เจ้าสิ่งนี้เลยค่ะเจ้าสิ่งนั้นก็คือน้ำส้มสายชูของเรานั่นเองที่อยู่ในครัวเรือนสามารถนำมาล้างและขัดห้องน้ำหรือว่าพื้นที่มีตะไคร่น้ำได้ค่ะอีกตัวก็จะเป็น เบกกิ้งโซดานะคะที่อยู่ในครัวเรือนเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเราจะนำเบกกิ้งโซดาโรยลงไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำส้มสายชูราดไปเลยค่ะ หลังจากนี้เราจะทิ้งเขาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้ห้านาทีผ่านไปแล้วนะคะเราจะมาทำการขัดนะคะเพื่อให้ขี้ตะไคร่น้ำหรือว่าคราบสกปรกออกอย่างถาวรนะคะเราก็จะนำแปรงมาขัดยายแมวก็จะสมมุติหรือว่าสาธิตให้เพื่อนๆชมนะคะว่าเป็นพื้นที่กว้างๆแล้วก็นำแปรงขัดพื้นมาขัดนะคะยายแมวจะใช้แปรงสีฟันมาขัดเดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่าแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ เราแค่ขัดหรือว่าถูเบาๆนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะคราบสกปรกหรือขี้ตะไคร่น้ำก็จะออกมานะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ หลังจากนี้นะคะเราจะมาดูความแตกต่างกันนะคะว่า พื้นที่เราขัดกับไม่ได้ขัดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาราดน้ำกันค่ะ เห็นไหมคะความแตกต่างส่วนที่ใช้น้ำยากับส่วนที่ไม่ได้ใช้นะคะเห็นได้ชัดนะคะนี่ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งและวิธีหนึ่งนะคะในการกำจัดคราบสิ่งสกปรกที่อยู่ตามพื้นช่วงหน้าฝนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำในการกำจัดคราบสิ่งสกปรกบนพื้นนะคะและตะไคร่น้ำฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ นำไปใช้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะคราบพวกนี้ก็จะหมดไปด้วยสูตรและวิธีง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ